อย่างนี้ไม่ยากหรอกแค่นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน อย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้นอย่างนี้ละเมื่อรู้แล้วก็เกมกันไปเลย
พัด พอเลย พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
เอ่อ เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ได้ยินเหรอ หูแตกเหรอ ร้องก็เพี้ยน เต้นก็ไม่พร้อมกัน ทำแบบนี้ไม่ต้องโชว์ดีกว่าไหม
เดี๋ยวครับพี่ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมคุยกับน้องเอง
มึงไปคุยพวกมันเลย
เฮ้ยน้องมานี่หลังด้วย
เกิดอะไรขึ้น
พี่คะเมื่อกี้นี้ร้องดีแล้วนะ
ตั้งใจมากกว่านี้หน่อยนะเวลาแสดงอะเออ
ถ้าทำได้แค่นี้นะ ว่ามึงลาออกไปเถอะ แม่งกระจอก ทำอะไรไม่ดีสักอย่าง เสียงอย่างควายออกลูก เต้นอย่างคนง่อย
อะไรครับครู พวกเราทำอะไรผิดอ่ะ
มึงไม่รู้เหรอว่ามึงผิดอะไร นี่มันโชว์เปิดวิไลนะเว้ย มึงต้องทำให้ดีกว่านี้ ตั้งใจมากกว่านี้ แล้วนี่อะไรอ่ะ พวกมึงเคยตั้งใจทำอะไรกันบ้างไหมวะ ทำงานกับเด็กไม่ตั้งใจนี่โคตรเบื่อเลยวะ
ขอโทษค่ะพี่ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขอใหม่ได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะ คือพวกเราเพิ่งซ้อมกันได้แค่สามวันเองนะคะ หนูว่าทำได้แค่นี้มันก็ดีแล้วนะคะ
มันไม่เกี่ยวกับเวลาหรอก เด็กป ห้า ยังเล่นได้ดีพวกมึงอีก กูจะบอกให้พวกมึงโคตรกระจอกเลยว่ะ
พูดมากเกินไปปะวะก็เห็นอยู่ว่าพวกเราตั้งใจทำแค่ไหน
นี่พวกมึงตั้งใจแล้วเหรอ เสียดายพื้นที่คนเก่งเขา ที่เขาไม่มีโอกาสเหมือนพวกมึง ถ้าพวกมึงทำได้แค่นี้นะว่ามึงลาออกไปดีกว่า
ครูคะ แค่พวกเราร้องเพลงไม่ดี ต้องด่ากันขนาดนี้เลยเหรอคะ
นี่พวกเราเป็นนักเรียนนะคะ แล้วก็เสียเงินค่าเทอมก็เป็นแสนๆอ่ะ ครูก็ควรมีหน้าที่ทำให้เราร้องได้เต้นได้ ไม่ใช่มายืนด่าแบบเนี้ย
นี่ไง พวกมึงคิดอย่างนี้ไง คิดว่าบ้านมึงรวยไง เสียค่าเทอมเป็นแสนๆเหรอ เวลากูบอกกูสอนอะไรอ่ะ พวกมึงไม่ฟังไง พวกเด็ก
เฮ้ย
อะไร
ใจเย็นดิวะ
อะไร
ครูคะ พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราจะตั้งใจทำให้ดีกว่านี้ค่ะ
ใช่พี่ พี่ใจเย็นก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ เราขอซ้อมโชว์เปิดอีกรอบนึงนะคะ
ใช่ครับเราขอซ้อมใหม่อีกรอบนะครับ
นะคะพี่เราขอซ้อมโชว์เปิดอีกรอบนึงนะคะ
ได้ กูให้พวกมึงรอบนี้รอบเดียวนะ พวกได้โชว์รอบแรก ดีละออกมา
ค่ะพี่
ไปพักก่อน
ขอบคุณค่ะ
มึงฟังกูไว้นะเว้ย รอบนี้รอบเดียวนะ ไปเตรียมตัวกันเลยไป
เอาล่ะทุกคน กลับไปเตรียมตัวไป